เวลาเราไปโค้ชเราจะเน้น การตั้งเป้าหมายของโค้ชชี่เนี่ยที่ผมมักจะสอนแล้วก็เน้นเสมอนะว่าเป้าหมาย อยากเลิกใจร้อนกับอยากเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นจริงๆมันคือเรื่องเดียวกันถูกไหมครับ แต่ว่าคำที่ใช้มันมีผลต่อการสร้างภาพในสมองมากนะครับ ซึ่งอันนี้ตำราฝรั่งก็เขียนไว้ตรงกันเลยว่าจริงๆเวลาเราจะตั้งเป้าหมายเราควรจะเชื้อเชิญให้โค้ชชี่ของเราตั้งเป้าหมายให้เป็น approach goal approach goal หมายถึงเป้าหมายเนี้ยเขาอยากเข้าไปทำมันเขาอยากพุ่งเข้าใส่มัน approach goal นะครับไม่ใช่ avoidance goal avoidance goal คือตั้งเป้าหมายปุ๊บแล้วทำให้เขายี้อ่ะไม่อยากทำมันเช่นอยากเลิกใจร้อนเงี้ย โอ้โหอันนี้ยี้นะครับเป็น avoidance goal อยากเลิกขี้อายกับอยากเข้าสังคมให้เก่งขึ้นอยากไปงานปาร์ตี้แล้วมั่นใจขึ้นเนี่ยการไปงานปาร์ตี้แล้วมั่นใจขึ้นเนี่ยภาพในหัวมันคือ approach goal เราอยากเป็นสิ่งนี้ กับการที่เราไม่อยากเป็นสิ่งนั้นเนี่ยอันนั้นคือ avoidance goal เพราะนั้นเวลาเราเริ่มโค้ชที่ตัว grow model ตัวจีนเนี่ยพยายามให้เขาตั้งเป้าหมายให้เป็น approach goal ให้ได้ อันนี้ผมเน้นมากเลยนะเพราะว่าประสบการณ์ผมจะเป็นแบบนี้ว่าเวลาคุณไปโค้ชใครแล้วเขาเป็น avoidance goal ปุ๊บ คุณต้องให้เวลาในการตั้ง goal เขาสักพักหนึ่งเลยแหละว่าเขาจะเปลี่ยนจาก avoidance goal ไป approach goal ได้ไงทางลัดที่ผมใช้นะ ก่อนผมจะบอกว่าจะเปลี่ยนยังไงผมขอฟังดีกว่า ไดเลม่าที่เป็น avoidance goal อะครับ ไม่อยากให้ลูกขี้เกียจช่วยโค้ชหน่อยสิประมาณนี้อันนี้คือ avoidance goal พฤติกรรมที่เป็น negative เราจะทำยังไงให้คนตั้งเป้าหมายเนี่ยให้เขาตั้งเป็น approach goal ครับ เชิญแชร์ได้เลย ใครมีทางลัดอะไรบ้าง เปิดไมค์ครับพี่ลุง
ตั้งรางวัลได้ไหมคะ
หมายความว่าตอนจะโค้ชเนาะ
อ่า ตั้ง
ผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองตั้ง
ตั้ง
avoidance goal ให้ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเลยอะ เพราะนั้น dilemma statement ของผมก็คือ ผมไม่อยากเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอะโค้ชช่วยโค้ชผมหน่อย เราจะคุยกับโค้ชชี่ยังไงให้กลายเป็น
เออ
approach goal
เมื่อกี้ได้ยินคุณหมอพูดว่า ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะคะเหมือนว่าคุณหมออยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองใช่ไหมคะ อยากหาวิธีเพิ่มความ
อันนี้ก็คือโค้ชใช้คำที่ตรงข้าม
ใจค่ะ
บอกไปเลยใช่ไหม
positive ไป
ใช้คำตรงข้ามซึ่งนำเสนอโดยโค้ชใช่ไหมคือผมอาจจะไม่ใช้
เฟก อ๋อ
ผมเพราะว่ามันจะผิดหลักการ ICF นิดนึงว่าเรากำลังชี้นำเขาอยู่นะเอาผมยกตัวอย่างง่ายกว่านี้ดีกว่า เราเจอบ่อยพนักงาน โค้ชผมเบื่องานตอนนี้มากเลยช่วยโค้ชผมหน่อย คราวนี้ถ้าเราคิดคำตรงข้ามแทนให้อะเช่นอ๋อแปลว่าอยากทำงานให้มีความสุขใช่ไหม
อืม
กลายเป็นว่าเอ้ยผมก็มีความสุขนะแต่ผมเบื่อเห็นปะมันก็จะแบบดึงกันไปดึงกันมาเพราะนั้นการที่เราวิเคราะห์แล้วหาคำทดแทนให้เขาจึงไม่เหมาะเท่าไหร่ในทางการโค้ชแบบ ICF สิ่งที่เราทำก็จะเป็น approach goal แล้วก็คืออุ๊ยเบื่องานเหรอแล้วอยากได้อะไรล่ะ
เป็นยังไง
อยากรู้สึกอะไรล่ะเห็นไหมก็จะเป็น approach goal แล้วว่าอยากรู้สึกอะไรอยากได้อะไร อีกอันหนึ่งที่ผมเจอเมื่อตอนที่ผมเริ่มโค้ชประมาณ10ชั่วโมงแรกของผมเลยนะอันนี้เจอบ่อยมากเลยไม่รู้เป็นอะไร <laughs> อาจารย์ช่วยโค้ชดูหน่อยหัวหน้าห่วย <laughs> หัวหน้าห่วยเนี่ยคือแบบavoidance goal มาก คือผมสรุปว่า dilemma ที่ผมเจอในชีวิตเนี่ยในชีวิตการโค้ชนะมันจะมีอยู่แค่ 3-4 ประเภทนะที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะเล่าอีกทีก็ได้ แบบที่หนึ่งคือหูย dilemma เนี้ยดีเลย positive แล้วความสำเร็จอยู่กับตัวเองเช่นอยากเป็นคนที่เก่งกว่านี้ อยากเป็นคนที่ฉลาดกว่านี้เห็นไหมพูดถึงตัวเองเลย goal นี้ แล้วพูดเป็น positive มาเลยอันเนี้ย ไม่ต้องไปเสียเวลา reframe ให้เขา <laughs> reframe เยอะ อันนี้คือตรงไปอันที่สองคือ goal เป็น positive นะแต่ความสำเร็จไปฝากกับชาวบ้าน เช่น หนูอยากให้แผนกหนูทำงานดีขึ้นถ้าอีแผนกนั้นนะส่งข้อมูลตรงเวลา <laughs> อย่างเงี้ยคือ goal มัน positive นะแต่ความสำเร็จดันไปฝากกับชาวบ้าน หลักการโค้ชคือต้องให้เขา เข้ามาหาตัวเองสิคนอื่นไม่เกี่ยวอันนี้ต้องใช้เวลาให้เขาตั้ง reframe goal อีกพักหนึ่งเลยนะครับแต่ก็ยังง่ายอยู่ แบบที่3คือ goal negative goal negative แต่พูดเรื่องของตัวเองเช่น ฉันเป็นคนขี้อายฉันเป็นคนใจร้อนฉันอยากเลิกใจร้อนอันนี้พูดถึงตัวเองแต่ว่ามันเป็น avoidance goal อันนี้ก็ต้องให้เขาทำ approach goal ให้ได้อันที่ยากที่สุดคืออันเมื่อกี้แหละครับหัวหน้าห่วย คือ goal negative แถม ไปพาดพิงชาวบ้านแบบ
หรือ
negative อีก <laughs> อันเนี้ยยาก เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ระวังนิดนึงเพราะฉะนั้นเทคนิคที่ผมเมื่อกี้เสนอมาก็คือว่าหนึ่งอย่าไปคิดคำตรงข้ามแทนเขา ลองให้เขาหาคำตรงข้ามเองเช่นอาจจะใช้คำว่า ถ้าไม่อยากขี้เกียจอะแล้วอยากอะไร หรือว่าเบื่อกับงานจังเลยตอนนี้ช่วยโค้ชหน่อยเบื่องานมากเลย แล้วถ้า ไม่อยากเบื่อเนี่ยอยากจะรู้สึกอะไรเพราะว่าเขามาเป็นความรู้สึกเนาะ ไม่อยากให้เพื่อนเกลียด ก็รู้แหละคำตรงข้ามคืออยากให้เพื่อนรักอ่ะ แต่บางทีอาจจะไม่ใช่ไงผมก็เจอบางคนนะไม่ต้องการให้เพื่อนรักนะต้องการให้เพื่อนอ่ะหันมาคุยกับเราบ้าง <laughs> ไม่ต้องรักกูก็ได้ <laughs> เนี่ยเพราะนั้นเขาจะมีคำของเขาที่เป็นเป้าหมายของเขาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ บางทีผมก็ถามตรงๆนะว่าแล้วคำตรงข้ามว่าเบื่อของคุณคืออะไรอ่ะที่คุณอยากได้ อันนี้ก็ direct communication เลยว่าคำตรงข้ามคำว่าเบื่อของคุณคืออะไร อย่างเงี้ยเจ้านายห่วยเงี้ยหัวหน้าห่วยช่วยโค้ชผมหน่อย คุณจะทำไงให้มันเป็น approach goal อ่ะ ผมก็ถามไปเลยว่าหัวหน้าห่วยแล้วตกลงคุณต้องการอะไรล่ะจากเรื่องเนี้ยคุณอยากได้อะไร ก็อยากให้หัวหน้าเลิกทำตัวงี่เง่าเห็นป่ะมันจะมีคำมันจะมีพฤติกรรมเฉพาะเจาะจงคือละแต่มันก็จะเป็นประเภทที่4อยู่เนาะ พูดเรื่องแย่ๆแล้วพาดพิงคนอื่นในทางแย่ๆอย่างเงี้ยแต่มันจะมีคำที่มันเป็น specific ขึ้นมาว่าหัวหน้างี่เง่าอ่ะ แล้วการที่คุณไม่อยากให้หัวหน้างี่เง่าแบบคุณอยากได้อะไร เห็นไหมผมใช้ว่าคุณอยากได้อะไรไม่ใช่หัวหน้าจะต้องเปลี่ยนอะไร โอเคครับฉะนั้นพยายามให้เขาตั้ง goal วกเข้ามาเป็นเรื่องของเขา แล้วให้เป็น positive ให้เป็น approach goal โอเคนะ